ช็อกไหมครับ ที่ดินประเมินแค่ ยี่สิบสาม ล้านบาท แต่ประกันสังคมชลบุรีควักจ่าย 84 ล้านบาท จ่ายแพงกว่า สาม เท่า เพื่อแลกกับที่ดินในซอกซอยที่รถแทบสวนไม่ได้ แถมตอนนี้หลักฐานสำคัญหายไปจากเว็บดื้อๆ เรื่องนี้มีเงื่อนงำอะไรซ่อนอยู่ 84 ล้านบาทกว่าๆ จากเงินกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนนับล้านคนในชลบุรี ถูกเอาไปซื้อที่ดินตรอกซอยคับแคบ ซุกในหลืบโซนบ้านสวน แล้วปล่อยร้างให้หญ้าขึ้นสูง ทิ้งไว้เกือบ สิบสี่ เดือน ผิดสเปคขนาดนี้แพงกว่าประเมิน สาม เท่า ใครได้ประโยชน์กันแน่ ฟังต่อเดี๋ยวรู้ เรื่องนี้ฮือฮาตั้งแต่เมื่อวาน เช้าเช้าๆแบบนี้พักกาแฟสักแก้วมารับเช้าวันใหม่ด้วยข่าวเด็ดฮือฮาที่เพิ่งปะทุเมื่อวานนี้เลยครับ สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเงินสมทบประกันสังคมของพวกเราที่หายวับไปไหนในจังหวัดชลบุรีบ้านเราเอง ย้อนไปปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชลบุรีอ้างว่าสำนักงานเดิมคับแคบ บริการผู้ประกันตนไม่ไหว ต้องเช่าที่สิ้นเปลือง โดยให้เหตุผลว่าสำนักงานเดิมที่ตั้งอยู่บนถนนพระยาสัจจา มีสภาพแออัดคับแคบ ที่จอดรถไม่เพียงพอทำให้ผู้ประกันตนหลายพันคนที่ต้องเดินทางมาติดต่อราชการในแต่ละวัน ไม่ได้รับความสะดวกสบาย แถมยังต้องแบกรับภาระค่าเช่าสถานที่ปีละหลายล้านบาทอีกด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ ผู้ประกันตนหลายร้อยคนต้องยืนต่อคิวล้นออกมากลางแดด วนหาที่จอดรถกันวุ่นวาย เพียงเพื่อจะเข้าไปใช้สิทธิของตัวเอง ความจำเป็นในการหาสำนักงานใหม่มันมีอยู่จริงครับ แต่คำถามคือ วิธีการที่พวกเขาเลือกใช้มันถูกต้องแล้วหรือ เลยอนุมัติโครงการเลขที่ หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เก้า แปด สอง ห้า จัดซื้อที่ดินสร้างสำนักงานใหม่ ตั้งงบไว้ แปดสิบแปด ล้านบาท ฟังดูดีใช่ไหมครับ จะได้มีที่ทางกว้างขวาง แต่เดี๋ยวก่อน พอเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกมเริ่มเดิน การจัดซื้อรอบนี้มาแบบเฉพาะเจาะจง ไม่เปิดประมูลกว้างๆ ให้ใครมาแข่งนะจ๊ะ ซึ่งวิธีเฉพาะเจาะจงนี้ตามระเบียบแล้วจะใช้ในกรณีเร่งด่วน หรือมีผู้ขายรายเดียว หรือมีข้อจำกัดทางเทคนิคมากๆครับ แต่การซื้อที่ดินสร้างสำนักงานมันเข้าข่ายเงื่อนไขพวกนี้จริงหรือทำไมไม่เปิดประมูลทั่วไป หรือ e-bidding ที่โปร่งใส และเปิดให้แข่งขันกันเต็มที่เพื่อให้รัฐได้ของดี ราคาถูกที่สุดล่ะครับ ซึ่งการประมูลแบบ e-bidding เนี่ยนะครับ มันคือการเปิดกว้างให้เจ้าของที่ดินทั่วประเทศ ที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ เข้ามาเสนอราคาแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม ใครให้ราคาดีที่สุด และมีคุณสมบัติครบถ้วน รัฐก็ได้ประโยชน์สูงสุดครับ แต่วิธีเฉพาะเจาะจง มันเหมือนการที่เราเดินไปเคาะประตูบ้านใครคนหนึ่ง แล้วบอกว่าจะซื้อที่คุณนะ โดยไม่เปรียบเทียบกับบ้านอื่นเลย มันจึงเกิดคำถามตัวโตๆว่าทำไมต้องเจาะจงเป็นรายนี้ ที่ดินแปลงอื่นในชลบุรีมันไม่มีที่ไหนเข้าตาเลยเหรอครับ นี่คือคำถามข้อแรกที่หลายคนสงสัย ประกาศราคากลางเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วประกาศผู้ชนะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เคาะราคาจบที่ แปดสิบสี่ล้านห้าแสนบาท ต่ำกว่าราคากลางแค่ สามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเฉียดฉิวเหมือนจับวาง ได้ที่ดินรวม ห้า แปลง ขนาด ห้า ไร่ หนึ่ง งาน
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ทำเลครับคุณผู้ฟัง ที่ดินราคา แปดสิบ กว่าล้านเนี้ยดันไปอยู่ในซอกหลืบโซนบ้านสวน ทางเข้าคับแคบชนิดที่รถสวนกันลำบาก ลองนึกภาพคนเป็นร้อยเป็นพัน ไปติดต่อราชการแล้วรถติดแงกในซอยดูสิครับ ที่พีคกว่านั้นคือ ราคาประเมินจากกรมธนารักษ์ ที่ดินตรงนั้นมูลค่าแค่ ยี่สิบสามจุดสี่ ล้านบาทเท่านั้น แต่ประกันสังคมท่านควักจ่ายไป แปดสิบสี่จุดห้า ล้านบาท ตกตารางวาละ สี่หมื่น กว่าบาท จ่ายแพงกว่าราคาประเมิน สามถึงสี่ เท่า คิดเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ราคาประเมินอยู่ที่ตารางวาละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ประกันสังคมจ่ายจริงที่ตารางวาละ สี่หมื่น บาท แพงกว่ากันเกือบ สี่ เท่า ลองเทียบกับที่ดินติดถนนสุขุมวิทในตัวเมืองชลบุรีสิครับ บางทำเลยังหาซื้อราคานี้ไม่ได้เลย นี่เอาเงินกองทุนไปซื้อที่ดินในซอยลึกที่แพงกว่าที่ดินติดถนนใหญ่ มันสมเหตุสมผลตรงไหนครับ มันเหมือนเราจ่ายเงินซื้อมือถือเรือธงรุ่นท็อปสุด แต่ของที่ได้กลับมาเป็นมือถือรุ่นเก่าตกรุ่นไปละสิบปี มูลค่ากับราคาที่จ่ายไปมันสวนทางกันอย่างน่าตกใจครับ นี่มันซื้อที่ดินหรือซื้อทองคำฝังเพชรครับเนี่ย แล้วจนถึงเช้านี้ผ่านมาเกือบ สิบสี่ เดือนแล้วครับ ที่ดินแปลงนั้นยังรกร้างทิ้งไว้อวดหญ้าสูงๆให้ลมพัดเล่น ไม่มีตอกเสาเข็มสักต้น ไม่มีการก่อสร้างอาคารใดๆ และที่น่าสงสัยสุดๆ คือ ที โอ อาร์ หรือเอกสารกำหนดสเปคโครงการ จู่ๆก็หายวับไปจากหน้าเว็บไซต์ประกันสังคมดื้อๆ หาไม่เจอ มันระเหยไปไหน คุณผู้ฟังต้องเข้าใจนะครับว่า ที โอ อาร์ หรือเอกสารขอบเขตของงานเนี่ย มันคือหัวใจของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเลยนะ มันจะระบุทุกอย่าง ตั้งแต่คุณสมบัติของที่ดินที่ต้องการ เช่น ต้องติดถนนกว้างกี่เมตร ต้องอยู่ในโซนไหน ต้องมีหน้ากว้างเท่าไหร่ การที่เอกสารชิ้นนี้หายไป มันน่าสงสัยว่าสเปคที่เขียนไว้แต่แรก มันอาจจะล็อกให้เข้ากับที่ดินของเอกชนรายนี้รายเดียวตั้งแต่ต้นหรือเปล่า การเอาเอกสาร ที โอ อาร์ ออกจากเว็บ ก็ไม่ต่างอะไรกับการลบภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุหรอกครับ มันคือการทำลายหลักฐานชิ้นสำคัญที่ประชาชนจะใช้ตรวจสอบว่า การจัดซื้อครั้งนี้มันมีธงตั้งไว้ตั้งแต่แรกหรือไม่ พอเรื่องแดงเลยรีบเอาออก ใช่หรือไม่
เรื่องนี้แดงขึ้นมาเพราะเมื่อวานนี้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณสหัสวัต คุ้มคงผู้สมัครสสชลบุรีพรรคประชาชน ลงพื้นที่ไปแฉเรื่องนี้แบบจัดหนัก ตั้งคำถาม สี่ ข้อเน้นๆ จี้ไปที่ประกันสังคมเลยว่า หนึ่ง ทำไมต้องใช้วิธีเฉพาะเจาะจง สอง มันถูกระเบียบจริงหรือ สาม เรื่องนี้ถึงหูปปชกับสตงหรือยัง และ สี่ แน่จริงเปิด ที โอ อาร์ ออกมาสิ กล้าโชว์ไหมว่าสเปคเขียนล็อกไว้ยังไง คำถามพวกนี้ไม่ใช่แค่การถามลอยๆนะครับ แต่เป็นการจี้จุดตายเลย การถามว่าเรื่องถึงปปช คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือสตงสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือยัง ก็คือการส่งสัญญาณว่า เรื่องนี้มีกลิ่นทุจริตนะ สองหน่วยงานนี้ต้องเข้ามาตรวจสอบได้แล้ว และการท้าให้เปิด ที โอ อาร์ ก็คือการท้าให้พิสูจน์ความโปร่งใส ซึ่งถ้าบริสุทธิ์ใจจริง ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังจริงไหมครับ แต่จนถึงตอนนี้ฝั่งหน่วยงานยังเงียบกริบ ไม่มีคำชี้แจงใด ๆ หลุดออกมาเลยครับ ฟังแล้วของขึ้นไหมครับ โกรธแทนพี่น้องผู้ประกันตนชลบุรีล้านคนไหม เงินสมทบที่เราโดนหักทุกเดือน เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บ้าง หักเลือดตาแทบกระเด็น หวังว่าเจ็บป่วยหรือตกงานจะมีคนดูแล เงินกองทุนประกันสังคมไม่ใช่เงินของรัฐบาลนะครับ แต่เป็นเงินของเราของนายจ้าง และของรัฐบาลที่สมทบร่วมกันเพื่อเป็นหลักประกันในชีวิตให้พวกเราทุกคน ทั้งค่ารักษาพยาบาล เงินชดเชยตอนตกงาน เงินสงเคราะห์บุตร เงินบำนาญตอนแก่ ทุกบาททุกสตางค์มีค่า การใช้จ่ายเงินก้อนนี้จึงต้องโปร่งใสและคุ้มค่าที่สุด เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไป มันคือหยาดเหงื่อแรงงานนะครับ คือความหวังว่าเราจะมีหลักประกันเมื่อถึงคราวจำเป็น ไม่ใช่เงินทอน หรือเงินที่เหลือใช้ที่จะให้ใครเอาไปโปรยเล่นกับที่ดินที่ดูไม่สมเหตุสมผลแบบนี้ การกระทำแบบนี้มันกัดกินความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อระบบประกันสังคมทั้งหมดเลยครับ การเอาเงินไปใช้แบบนี้ มันคือการบ่อนทำลายความมั่นคงของพวกเราทุกคนในระยะยาวเลยนะครับ แต่กลับถูกเอาไปละลายกับที่ดินหรูในตรอกแคบๆ แพงเวอร์วัง ซื้อจากนักธุรกิจดังซะด้วย แล้วซื้อมาทิ้งร้างแบบนี้มันสิ้นเปลืองชัดๆ งานนี้ใครได้ซิกใต้โต๊ะ ใครอิ่มจังตังอยู่ครบ ระวังนะครับ เงินพวกเราจะหายฟรี ถ้าไม่ช่วยกันตามให้ถึงที่สุด
สรุปง่ายๆ สั้นๆ ตรงนี้เลย ประกันสังคมชลบุรี ควัก แปดสิบสี่จุดห้า ล้านบาท ซื้อที่ดินผิดสเปค ราคาแพงระยับ ปล่อยร้างเกือบปีกว่า ตอนนี้โดนแฉร้อนๆ จากเมื่อวาน เรากำลังรอคำชี้แจงด่วนที่สุด อย่างเงียบหาย เพราะคนไทยจับตาดูอยู่ พี่น้องชลบุรีและผู้ประกันตนทั่วประเทศคิดยังไงกับเรื่องนี้ ที่ดินตรอกคับแคบแบบนี้คุ้มไหมกับเงิน แปดสิบสี่ ล้านบาท คอมเมนต์ระบายความโกรธกันมาหน่อยครับ หรือใครมีข้อมูลราคาที่ดินตรงนั้นจริง ๆ หรือเคยขับรถผ่านเห็นที่ด้วยตา ส่งมาแชร์ด่วนครับ อยากรู้ความจริง ช่วยกันแชร์เรื่องนี้ออกไปให้ดังที่สุดครับ ยิ่งเรื่องเงียบ คนผิดยิ่งลอยนวล พลังของโซเชียลมีเดียในมือพวกเรานี่แหละครับ คือเครื่องมือตรวจสอบที่ดีที่สุดที่จะกดดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องออกมาตอบคำถามสังคมให้ได้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้